หนิงปณิตาพูดแล้ว หลังหลายคนไม่เห็นด้วยที่ยอมอยากให้แม่สู้ หลายคนยังให้ความสนใจกับประเด็นของหนิงปณิตา และจินจริน โดยล่าสุดวันนี้ วันที่ 27 เมษายน 66 สาวหนิงได้เปิดใจพูดถึงประเด็นนี้อีกครั้ง และตอบถึงประเด็น มีหลายคนที่มาพูดกับพี่หรือในคอมเมนต์ตามว่าการที่หนิงออกมาแบบนี้หลายคนก็ไม่เห็นด้วยนะ ทำไมหนิงต้องออกมาพูดมันเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลที่สามเข้ามาได้มากขึ้น หนิงเผยว่า หมายถึงไม่เห็นด้วยที่หนิงยอมใช่ไหม หนิงพูดเพราะว่าอยากให้หนิงสู้ใช่ไหม สู้ไปมันก็เหนื่อยแล้วที่สำคัญที่สุดอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันรู้ว่าไม่ใช่มันต้องจบ ถ้าไม่จบมันเดินหน้าต่อไปไม่ได้ มันเหนื่อยหนิงเหนื่อยแล้วหนูไม่อยากให้คนรอบข้างเป็นห่วง เจอหน้าหนิงมากี่เดือนแล้วเดินเข้าสตูทุกวันทุกคนก็เห็นสภาพหนิงเป็นยังไง แต่ 5 4 3 2 หนิงต้องงัดตัวเองขึ้นมาแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมหรืองัดตัวเองเข้าห้องประชุมประชุมสั่งงาน 1 2 3 4 พอกลับบ้านปุ๊บนิรินอยากเล่นอะไรลูกอยากทำอะไรลูก วันนี้หนิงต้องรักษาความรู้สึกหนิงแล้วหนิงต้องรักตัวเองหนิงต้องดูแลตัวเองถ้าหนิงไม่รักตัวเอง หนิงไม่ดูแลตัวเองหนิงไม่ฮีนใจตัวเองหนิงเดินต่อไม่ไหวแล้วพี่ ฉะนั้นเลิกถามหนิงว่าจะยังไงวันนี้หนิงอยากที่จะเดินต่อหนิงอยากที่จะทำงานดีๆไม่มีการทำงานแล้วผิดพลาดในรายการเช่นถามคำถามผิดเพราะความเบลอสคริปต์จำไม่ได้สั่งงานลูกน้องผิด แบบมันสวนอะเราเป็นแม่เราหงุดหงิดลูกอะเราไม่ไปหงุดหงิดใส่เขาหรอกแต่เขาก็รับพลังความหงุดหงิด เขาก็จะไม่สบายใจฉะนั้นวันนี้แค่มาเคลียร์กับหนิงเถอะ